เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
មាន ចំណុច នីមួយ មួយ ដែល ប្រទេស បឡាលូ អញ្ចឹង
ที่บ้านหนองจานครับโอ้โห ชาวกัมพูชาครับ ไม่รู้ว่าไปเกณฑ์คนมาจากไหน มีทหารร่วมด้วยนะครับเนี่ย
បាទឥឡូវ ប្រជាជនយើង ច្រើន បាទកម្លាំង ប្រជាជន យើងមកពីបីបួនភូមិ
มาลื้อลวดหนามออกนะครับ เขาจะเอาบ้านเอาที่ดินคืนจนได้นะครับ
ស្នើដល់ ភូមិមកវា គិតខាង សាលា វាដាច់
ดูนะครับไม่มียอมเลยครับโอ้โหมากันเยอะมากครับแม่น่าสงสารทหารไทยนะครับแบบนี้
បាទនាំចាន ទាំងអស់មក ជួយគ្នា រើបន្លា លួសនឹង ចេញ ថាវា ដាក់បាន វាពាត់បានអញ្ចឹង មានន័យថាវានឹង យកទៀត
โดนกดดันรอบด้านเลยทีเดียวครับ
បាទ
ใครจะรู้บ้างไหมว่าเหนื่อยขนาดไหนครับที่อยู่แบบนี้ครับเนี่ย
ឥឡូវយើង ដកចេញ បាទ
โอ้เป็นกำลังใจให้ครับ อย่าไปยอมมันครับ
យកលបងលូវាចេញបាទបាទឥឡូវនេះបាទកម្លាំងប្រជាជនយើងច្រើនបាទអត់អាចវាយបានទេបងបាទសុំទោសបាទបាទអាក្រក់ណាស់បាទនេះអាក្រក់ណាស់ប្រុងពាត់យកដីខ្មែរអីក៏ពាត់យកអីក៏ពាត់យកច្រើនយ៉ាងនេះដីខ្មែរផ្ទះខ្មែរប្រជាជនខ្មែររស់នៅរាល់ថ្ងៃវាយគិតអីណាខ្ញុំសួរអាជ្ញាធរគិតអីគេអាជ្ញាធរអាជ្ញាធរថៃអាជ្ញាធរថៃគិតអីបាទនេះអាជ្ញាធរថៃគិតអីគេដីខ្មែរស្រស់ស្រស់ណាអាជ្ញាធរថៃជួយមើលดินน้ำมันกันดินของกัมพูชาดูไหมประชาชนของไทยมึงมีตาไหมสนานของมึงมีตาดูไหมแต่ว่าดินของนี่มันทางทานนี่คือฐานของกัมพูชาทั้งหมดไม่ใช่ดินของไทยอยู่ไทยอยู่ทางโน้นประมาณห้าร้อยเมตรพิธีนี่เอาทหารมึงมาทำอะไรทหารสนานของของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ยประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้วแต่ว่าแดนที่นี่คือเป็นแดนที่กัมพูชาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะมึงเอาทหารมึงตำรวจมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะมึงดูนะประชาชนของไทยมึงดูมึงมีตามึงดูนะที่นี่คือเป็นที่
ทุกคนเห็นแล้วก็สงสารเนาะ สงสารทหารไทย ทำอะไรก็ไม่ได้เนาะมีแต่กันกันกันเนาะเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าคนกัมพูชาเอาเด็กเอาผู้หญิงเอาแม้กระทั่งคนท้องทุกคนเนาะคนท้องมีคนท้องอยู่สามคนเอามากดดันทหารไทยทหารไทยก็ถอยก่อนทุกคนถอยก่อนเพราะอะไรทุกคนเพราะคนไทยเขาไม่ต้องการความรุนแรงเขาไม่ต้องการอ่ะให้มันบานปลายไปกว่านี้ถอยก่อนเนาะแล้วก็หามาเป็นร้อยสองร้อยเขมรเนาะที่บ้านหนองจาน ทหารไทยก็ทำได้แค่กันไว้ทุกคนแค่กันเนาะเพราะว่ามันเป็นพลเรือน ถ้าทำร้ายพลเรือนก็จะเอาไปฟ้อง จะฟ้องเราอีกเนาะคือเขมรมันหน้าไหว้หลังหลอกจริงๆเนาะแกนนำของมันเขาบอกว่าเป็นทหารเนาะถอดชุดทหารออกแล้วก็มาใส่เสื้อพลเรือนเพื่อเป็นแกนนำบ่าวต้นเชื่อนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่าวต้นบอกเลยว่าไม่เกินสองวันเนาะไม่เกินสองวันคือพลเรือนของไทยก็ต้องไปแน่นอนทุกคนพลเรือนของไทยต้องไปแน่นอนเออต้องไปแน่นอนเพราะว่าเขมรเล่นสกปรกเล่นเน่าๆแบบนี้ถ่ายคลิปไปด้วยพูดไปด้วยบอกว่าที่นี่คือแผ่นดินเขมรแผ่นดินไทยอยู่นู่นห้าร้อย ห้าร้อยเมตรเนาะสั่งให้ทหารตำรวจสูมาทำอะไรเขมรพูดทุกคนเนาะคือแบบว่าเล่นกติกาแบบผิดๆเนาะเอาพลเรือนมาสู้กับทหารเอาคนท้องมาสู้กับทหารเอาเด็กมาสู้กับทหารซึ่งประเทศอื่นเขาไม่ทำกันเนาะทหารต้องสู้กับทหารบ่าวต้นเห็นแล้วก็สงสารทหารนะทุกคนบ่าวต้นสงสารทหารนะเนาะแต่ก่อนคืออ่าตั้งแต่ยังไม่ได้มีปัญหากับที่ชายแดนอ่าไทยกัมพูชาเนาะบ่าวต้นก็สงสารเนาะคนเขมรนะสงสารอยู่สงสารแบบว่าเขาเป็นคนจนนะเป็นดูชีวิตการเป็นอยู่สงสารเนาะพอเกิดเรื่องแบบนี้เห็นพฤติกรรมของเขมรแล้วโอ้โหทุกคนบ่าวต้นไม่ชอบจริงๆนะพฤติกรรมแบบนี้หน้าไหว้หลังหลอกจริงๆทุกคนเนาะคบไม่ได้เอาลวดหนามไปขึงก็รื้อลวดหนามเนาะอย่าให้คนไทยหมดความอดทนนะเนาะถ้าคนไทยหมดความอดทนวันไหนคนไทยเขาจะทำกำแพงกั้นชายแดนเนาะไม่ให้เขมรเข้ามาประเทศไทยและจะรู้สึกหนาวนะทุกคนรู้สึกหนาวแน่นอนเนาะเพราะว่าตอนนี้อ่ะเนาะตอนนี้คือแรงงานของเขมรนี่กลับบ้านเกือบหมดแล้วทุกคนเนาะประเทศเขมรก็รอถังแตกแล้วตอนนี้รอถังแตกแล้วเนาะรอถังแตกบอกว่าไม่นำเข้าสินค้าจากไทยไม่กินของไทยไม่มาทำงานในประเทศไทยเนาะไม่มาเลยทำงานในประเทศไทยนี่ไม่อยากมาแล้วอืม นี่ทุกคนอันนี้ลักลอบขนสินค้านำเข้าจากประเทศไทยนี่เขมรทหารจับได้ไหนบอกว่าไม่กินอาหารประเทศไทยไหนบอกไม่ไม่ซื้อสินค้าไทยทำคอนเทนต์เออทำคอนเทนต์เหมือนเพื่อนบ้านเลยเพื่อนบ้านก็ทำคอนเทนต์ไม่รับเงินบาทอันนี้ก็เพื่อนบ้านนี่ก็ไม่กินของไทยไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ไทยขี้โม้ทำให้มันได้ก่อนค่อยโม้ผลิตอะไรไม่เป็นก็อยากจะแบนสินค้าประเทศอื่นเนาะทุกคนหน้าไหว้หลังหลอกคบไม่ได้เขมรเขมรเราเล่นสกปรกเล่นสกปรกมากเล่นสกปรกไม่ว่าจะทหารไม่ว่าจะผู้นำไม่ว่าจะพลเรือนเนาะตอแหลตั้งแต่ผู้นำยันพระเนาะคือคนเขมรตอแหลตั้งแต่ผู้นำยันพระพระก็ตอแหลหมอผีก็ตอแหลอินฟลูเอนเซอร์ตอแหลเนี่ยทุกคนเขาว่าเขมรเนาะเขมรพูดจายังไม่รู้เรื่องแล้วจิตใจก็ไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ติดตามตอนต่อไปทุกคนว่าจะเป็นยังไงชายแดนที่บ้านหนองจานเนาะลวดหนามของทหารจะขึงได้อีกหรือไม่ติดตามตอนต่อไปเนาะคือตอนนี้คนกัมพูชาคัดค้านผู้ว่าสระแก้วเนาะไม่ให้ออกโฉนดให้ชาวบ้านก็ที่ของเขาอ่ะเขาจะออกโฉนดให้เขาออกที่ของเขาเนาะเขมรมาอยู่ที่ของเขาอ่ะเนาะมันมีสิทธิ์ออกได้อยู่แล้วที่ของเขาที่ของประเทศไทยเนาะโอเคครับทุกคนเนาะก็ติดตามตอนต่อไปทุกคนว่าเขมรคนท้องคนแก่ผู้หญิงเหล่านี้จะทำยังไงต่อไปติดตามตอนต่อไปบ่าวต้นก็ส่งกำลังใจให้ทหารทุกๆนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเนาะบ่าวต้นเห็นแล้วก็เหนื่อยนะทุกคนเนาะเหนื่อยเหนื่อยมากเนาะแดดแดดด้วยต่อสู้ด้วยกดดันด้วยเนาะคือเหนื่อยมากลำพังคนเราไปนั่งเฉยๆเราก็เหนื่อยแล้วอันนี้คือกดดันเสียงด่าเนาะทุกคนเก็บเก็บอารมณ์ด้วยเก็บความรู้สึกด้วยเหนื่อยมากเนาะขอให้ทุกทหารทุกทุกนายสู้ๆนะบ่าวต้นในนามแรงงานลาวคนหนึ่งที่มาอาศัยทำงานในประเทศไทยก็เป็นส่งกำลังใจให้ทหารทุกหน่วยทุกนายขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยต่อภัยอันตรายทั้งปวงสวัสดีครับผม